ครับสวัสดีครับ อาจารย์ปุญจะมาแนะนำ เครื่องมือในการเตรียมตัวสอบ นายทหารประทวนคุณวุฒิปริญญาเลื่อนฐานะเป็นนายทหารสัญญาบัตร ในส่วนของกรมยุทธศึกษาทหารบกนะครับประจำปี 2567 อาจารย์จะมีคู่มือให้เลือกทั้งหมด 3 แบบนะครับรูปแบบของคู่มือ เป็นการปรับปรุงใหม่เพื่อให้สอดคล้อง รองรับกับกลยุทธ์การจัดสรรแนวเขาเรียกการจัดสรรคะแนนสอบในรูปแบบใหม่ซึ่งแตกต่างกว่าทุกปี นะครับหลายๆคนยังไม่ทราบปีนี้คะแนน ได้ถูกจัดสรรแบบใหม่ จากวิชาละ4คะแนนกลายเป็นวิชาละ1คะแนนเท่านั้น จาก800คะแนนเหลือแค่200คะแนน เพราะฉะนั้นยศทบมีกลยุทธ์อะไรในการคัดสรร ปี 2567 อาจารย์ได้วิเคราะห์ นะครับวิเคราะห์อะไรหลายๆอย่าง และนำมาปรับปรุง ในการเตรียมตัวสอบให้กับน้องๆเมื่อคะแนนสอบ ลดลง จำนวนข้อเท่าเดิม คุณจะต้องแม่นยำมากขึ้น พร้อมทั้ง คุณจะต้องทำข้อสอบให้ทันเวลาด้วย เพราะฉะนั้นเวลาสอบในปีนี้อาจารย์เชื่อมั่นว่า น้อยกว่าทุกปีแน่นอน เพราะฉะนั้นรูปแบบทั้ง3อย่างนี้ อาจารย์ได้ ทำการปรับปรุงเขาเรียกว่าเซตใหม่เลยเซตการฝึกใหม่ แบบที่1เป็นคอร์สติวม้ามืด อันนี้เป็นหน้าเป็นตาของเพจอาจารย์เลยของ สำนักอาจารย์เลยคอร์สติวม้ามืด นะครับคอร์สใหญ่เลยไม่มีหมดอายุ แบบที่2จะเป็นแค่แนวข้อสอบ นะครับแนวข้อสอบมีทั้งแบบรูปเล่มมีทั้งแบบไฟล์ก็ต่างราคากันไป ส่วนแบบที่3จะเป็นเครื่องมือการติวสดและการฝึกการสอบเพื่อฝึกให้น้องๆได้ควบคุมเวลาให้ทำข้อสอบได้ทัน มีวิธีคิดที่ถูกต้อง มากกว่าการแค่อ่านตำราท่องจำ ทำข้อสอบไม่ทันแน่ ถ้าไม่เข้าใจหลักการเรื่องตัดคำตอบไม่ใช่ออก เพราะฉะนั้นรูปแบบสินค้าใช้คำว่าสินค้านะครับทั้ง3รูปแบบนี้เดี๋ยวอาจารย์จะแจงให้ฟัง ในสไลด์ต่อไปนะครับ น้องคิดว่าเหมาะสม นะครับพิจารณาถ้าต้องการหาแนวข้อสอบหรือว่าเครื่องมือ อะไรที่เหมาะกับเราในตอนนี้ ลองพิจารณา เริ่มจากคอร์สติวม้ามืด คอร์สติวม้ามืดเนี่ยนะครับ จะเป็นคอร์สติวที่มีประสิทธิภาพมากและโดยเฉพาะปี 2567 เนี่ยอาจารย์ปรับระบบใหม่ตอนนี้มีเพื่อนๆเข้ามาจำนวนมากแล้ว น้องจะได้รับตำราแนวข้อสอบครบเลย5วิชาเป็นแบบรูปเล่มครบ5วิชา น้องจะได้รับห้องติวออนไลน์ใช้งานผ่าน Facebook กลุ่มปิดนะครับปิดก็คือกลุ่มเฉพาะเป็น Facebook พิเศษ ในนั้นจะมีวิดีโอบันทึกการติวเจาะข้อสอบเอาไว้ให้ สามารถเข้าใช้งานทุกเวลาได้ทุกๆเวลาหลังจากใช้งานเสร็จเรียบร้อยก็ทำการ สอบประเมินผลต่อแค่นั้นเองติวแล้วสอบติวแล้วสอบสลับไปนี่คือการวางแผนการสอบด้วยตัวเอง เพราะเวลาของแต่ละคนเนี่ยไม่ตรงกัน ต่อไปกลุ่มไลน์ กลุ่มไลน์นี่จะเหมือนกับศูนย์บัญชาการเลยกองบัญชาการของคอร์สติวเลยในนั้นจะมีการแบ่งปันเทคนิคสำคัญสำคัญทุกวันโพสต์ลงไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องแนวข้อสอบคำคมแรงบันดาลใจวิธีคิด และจะมีการนัดหมายการติวและสอบสดในนั้น รวมถึงอาจารย์ก็จะให้การบ้าน ในกลุ่มไลน์เนี่ยจะมีงานตลอดให้น้องได้ฝึกให้น้องได้กระตุ้นตลอด ต่อไป เราจะมีการติวสด ติวสดแล้วก็อธิบายเฉลยแล้วก็สอบทันทีเลย สอบจับเวลาเลยสอบวิธีคิด ในเรื่องนั้นๆ ติวสดในทุกวันพุธและวันพฤหัสตั้งแต่ 2 ทุ่มไปจนถึง 3 ทุ่มกว่าๆก็แล้วแต่ถึงตรงนั้น ติวไปจนถึงวันก่อนสอบวันหรือ2วันเลยติวไปจนน้องแม่นอ่ะ เพราะฉะนั้นคอร์สติวม้ามืดเนี่ยจะเร่งรัดมากทุกๆปีเนี่ยจะเข้ามาในช่วงนี้แหละ นะครับ และการสอบประเมินผลเสมือนสอบจริงอาจารย์จะมีเครื่องมือรูปแบบใหม่นะครับฝึกแล้วเกิดความสนุก ฝึกแล้วเกิดสมาธิเกิดความเพลิดเพลินมากกว่าการอ่านแค่ตำราในมิติเดียว เครื่องมือนี้ใครเข้ามาใช้ก็มีความชอบใจนะครับมีความสุข นะครับน้องจะมีวิธีคิดน้องจะสามารถควบคุมเวลาในการสอบเสมือนสอบจริงได้อย่างแม่นยำ จะดีไหมถ้าน้องสามารถควบคุมเวลาการสอบได้ และอาจารย์ก็จะมีประวัติรายบุคคลตั้งแต่เริ่มสอบใครเป็นยังไงทำไมติวไปแล้วแล้วทำข้อสอบส่งมาแล้วคะแนนทำไมมันน้อยจน ผิดหูผิดตาน่ากังวลอาจารย์ก็จะคุยส่วนตัวเพราะอะไรไม่มีเวลาหรืออะไรยังไงนะครับอาจารย์ก็จะประเมินความก้าวหน้าตลอดเวลา และสุดท้ายคอร์สนี้ ไม่มีการหมดอายุนะครับเป็นตลอดชีพ น้องติวจนกว่าน้องจะสอบได้หรือน้องจะล้มเลิกเลิกลาไปหรือน้องจะไปอาจจะไปสอบได้ภายในหน่วยอะไรก็ว่ากันไป ส่วนกลุ่มไลน์นี่จะมีอายุแค่1ปีเพราะว่าปีต่อปี ใครอยากจะเข้าก็มาเข้ากลุ่มใหม่ นะครับแต่คอร์สติวไม่มีหมดอายุ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจารย์เขาจะติวในสายงานสัสดีนะครับในนั้นก็จะได้รับตำราตำราก็จะถูกปรับปรุงใหม่นะครับ กับรับมือกับการจัดสรรคะแนนรูปแบบใหม่และเวลาสอบที่น้อยลง นะครับก็จะเริ่มตั้งแต่ปูพื้นฐานเริ่มต้นเลยเป็นปัญหาถามตอบพื้นๆเลยให้เห็นภาพรวมของสายงานนั้นๆก่อน แล้วก็จะตามด้วยแนวข้อสอบหลากหลายมิติมีทั้งแบบเลือกกขคงมีทั้งแบบเติมคำเพื่อ สร้างระบบการจดจำแบบละเอียดแล้วก็ปิดท้ายด้วยข้อสอบชุดพิเศษเชิงจิตพิสัยที่มักจะเจอ บ่อยๆในห้องสอบ ซึ่งรวมแล้วจำนวนข้อสอบเนี่ยอย่างสายงานสัสดี2เล่มเนี่ย มีประมาณ 3-4 ตีไป 4-5 พันข้อเยอะมากมายแต่ถูกแบ่งออกเป็นหลายๆมิติเหมือนขนมเค้กน้องจะไม่ฝึกแบบมิติเดียวแบบจำเจนะครับมีหลายมิติ แล้วก็จะมีการสอบแบบจับเวลาให้ด้วย เหมือนกันสายงานทั่วไปก็จะเป็นคล้ายๆกับสายงานสัสดีที่ได้ปรับปรุงมาแล้วเตรียมรับมือในปี 2567 เสร็จแล้วอาจารย์ก็มีการประเมินตั้งเป้าหมายไว้ใช่ไหมครับปีนี้67 วิชาพื้นฐานทั้ง4มี25ข้อข้อละ1คะแนนรวมแล้วเป็นเท่าไหร่100คะแนนเท่านั้น100คะแนนอาจารย์ซอยย่อยออกมาศาสนาศีลธรรม ในคอร์สติวเนี่ยอย่างต่ำน้องจะต้องได้20คะแนนขึ้นจาก25คะแนน วิชาภาษาไทยน้องจะได้อย่างต่ำ18คะแนนขึ้น จาก25คะแนน นะครับเราไม่ขายฝันนะครับเราไม่ได้มายาหอม เพราะว่าคอร์สติวจะดียังไงถ้าน้องไม่ฝึกน้องไม่ทำการบ้านน้องไม่เข้ามาติวเลย ยังไงก็ไม่ได้อันนี้เราพูดกันตรงๆภาษาอังกฤษ15คะแนนเป็นอย่างต่ำจาก25คะแนนก็เราบอกแล้วว่าไม่ขายฝัน วิชาภาษาอังกฤษเป็นวิชาที่ยากแต่อย่างน้อย การสอบ ของยศเนี่ยไม่มีการตกนะครับเขาจะเอาคะแนนทุกๆวิชามารวมกันอาจารย์พยายามจะกระจายคะแนนเพื่อให้น้องได้ผ่านเข้าไปสู่รอบต่อไปให้ได้ ยังไงก็ผ่านคะแนนใน เลเวลเนี้ยในแรงเนี้ยนะครับ สุดท้ายความรู้รอบตัว25ข้อ ในมิติที่อาจารย์ได้เตรียมไว้ให้ได้โฟกัสไว้ให้อย่างน้อยต่ำๆ15คะแนนมีแน่นอน15ข้อ และสุดท้ายวิชาเฉพาะกลุ่มสายงาน100ข้อ100คะแนน อย่างต่ำสุดเนี่ย75คะแนนน้องมีแน่นอน กับ รูปแบบการฝึกเครื่องมือการฝึกแนวทางการฝึก นะครับ น้องลองเอามารวมกันดูนี่มันก็เท่าไหร่แล้วใช่ไหม75คะแนนนะ 143 คะแนนจาก200คะแนน ถ้าเป็นทุกๆปีอาจารย์ใช้คำว่าติดดาวได้เลย มันก็จะเจาะกลุ่มตรงนี้เพราะฉะนั้นจะได้มากหรือได้น้อย ครูที่ดีที่สุดก็คือตัวน้องเองน้องไปขยายผลอะไรยังไง นี่คือประสิทธิภาพของคอร์สติวม้ามืดซึ่งหวังผลได้และอาจารย์ก็ยังออกแบบว่าแต่ละวันนะครับอาจารย์วางไว้ให้เลยจันทร์อังคารตี 5ถึง7โมงศาสนาศีลธรรม1ชั่วโมงภาษาไทย1ชั่วโมง ไม่ต้องไปค้นหาไปสืบค้นอะไรอาจารย์เตรียมไว้ให้ครบแล้ว ต่อไปในช่วงเย็นทุ่มครึ่งถึง3 ทุ่มครึ่งไม่ต้องไปฝึกแบบสุดโต่งไม่ต้องไปทำอะไรที่มันมากมายเพราะเราต้องเตรียม กำลังสมองในฝึกในตอนเช้าด้วยไม่ใช่ไปทุ่มกับวิชาใดวิชาหนึ่งแบบคนโลภแบบพวกโลภอ่ะไม่ได้อะไรเลยสมองมันจะล้ากระจายคะแนนให้มันทั่วถึงนอนแต่หัววันแล้วมาฝึกวิชาเช้าหลักการทำซ้ำๆทำบ่อยๆเนี่ยจะทำให้เราเกิดการซึมซับเป็นภูมิคุ้มกันให้กับเรา ทุ่มครึ่งถึง3 ทุ่มวิชาเฉพาะกลุ่มสายงานทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์เห็นไหมล่ะ พุธพฤหัส ในช่วงเช้าตี 5ถึง7โมงเน้นภาษาอังกฤษอย่างเดียวเลยใน part ที่อาจารย์เน้นไว้ให้ว่าฝึกเรื่องนี้แล้วมีคะแนนเป็นกอบเป็นกำ และพุธพฤหัสเราก็จะมีการติวสดและก็สอบสดอย่างที่อาจารย์ลงไว้ตามภาพที่ปรากฏ วันศุกร์ล่ะกลับมาศาสนาศีลธรรมกับภาษาไทยเหมือนเดิม วิชาเฉพาะกลุ่มสายงานฝึกทุกวันตอนนี้ละเสาร์อาทิตย์เริ่มว่างเริ่มโล่งบ้างแล้วสอบเสมือนจริงเลย5วิชาอาจารย์เตรียมไว้ให้แล้วสอบไปเลย จับเวลานะครับ แล้วก็หาข้อมูลในวิชาความรู้รอบตัวในมิติของข่าวสารเหตุการณ์บ้านเมืองต่างๆ capture ข้อสอบต่างๆข่าวทหารบกเป็นยังไงหนังสือยุทธโกฏ ไปดูให้ดี เนี่ยแหละ2อันนี้แหละจะเป็นเข็มทิศให้กับน้องๆในคอร์สติวม้ามืด นะครับ หลายๆคนเข้ามาติวในระยะเวลาไม่ได้นานมากเข้ามาแบบกระชั้นชิดประมาณนี้แหละ ได้หลักการได้แนวคิด ได้ mindset เนี่ย mindset วิธีคิดที่ถูกต้องอาจารย์บอกว่าต้องไปรับมือนะภาษาไทยภาษาอังกฤษศาสนาไม่ใช่วิชาที่จะมาเน้นแต่ท่องจำนะ และส่วนวิชาเฉพาะกลุ่มสายงานต้องท่องจำเยอะๆนะแยกให้ออกเห็นไหมน้องๆได้แนวคิดอะไรที่ดีสิ่งที่ตามมาก็คือความสำเร็จ นะครับความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจปีแรกทั้งนั้นนะครับสอบปีแรกทั้งนั้นบางคนไม่เกิน2ปี ถ้าน้องสอบปีนี้ไม่ได้น้องจะไม่เกิดความท้อแท้ใจหรือจะต้องมาเริ่มต้นนับหนึ่งในการฝึกใหม่น้องจะเข้าใจเลยน้องจะใช้คำว่าอ๋อเลยอ๋ออาจารย์ผมทราบแล้วผมต้องเก็บในหัวข้อนี้หัวข้อนี้เพราะเวลาอาจารย์ติวเนี่ยเห็นไหมอาจารย์จะแยกหัวข้อไว้เลยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมติวในหัวข้อไหน ซอยย่อยออกมาเลยติวเป็นหัวข้อหัวข้อหัวข้อเก็บรายละเอียดและเสร็จแล้วมาสอบรวมเสมือนจริงนะสอบด้วยโปรแกรมพิเศษที่อาจารย์เตรียมไว้ สนุกมากจับเวลา5วินาทีน้องคิดดูดิโหดไหมล่ะ ทุกคนหัวเราะสนุกสนานแข่งกันเองในห้อง เนี่ยแหละ ฝึกอย่างเป็นระบบและไปจบที่เลือกหน่วยได้ก่อนนะครับอย่าไปฝึกแบบสเปะสปะไม่เอาไหนๆจะฝึกแล้วก็ทำให้มันดีที่สุด นะครับมีการบ้านมีการสอบมีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่เตรียมไว้ให้ ต่อไป ในรูปแบบที่2นะครับก็จะเป็นแบบรูปเล่มละ สุดท้ายก่อนม้ามืดเนี่ยราคา 3,000 บาทนะครับผ่อนชำระได้2งวด งวดแรก 1,500 เข้าระบบติวได้เลยแล้วสิ้นเดือนนั้นก็จ่ายอีก 1,500 จบไม่มีดอกเบี้ยแค่นั้นเอง ส่งที่อยู่ในการจัดส่งตำรามาได้เลย ต่อไปในแบบที่2จะเป็นแนวข้อสอบบางคน คิดว่าแนวข้อสอบก็เอาอยู่แล้วเคยมีพื้นฐานมาแล้วอย่างงู้นอย่างนี้นะแนวข้อสอบก็จะแบ่งเป็นแบบเล่ม นะครับเล่มหนามาก 1,200 บาท และแบบไฟล์700 บาท700 บาทบางคนคิดว่าเอาไปปริ้นเองมีร้านปริ้นราคาถูกหรือว่าที่ทำงานซื้อเครื่องถ่ายเอกสารแบบใหญ่ไว้แล้วก็ซื้อกระดาษไปสักริมหนึ่ง90 บาทไปถ่ายเอกสารเองก็ประหยัดไปได้เยอะเพราะ 1,200 กับ700 บาทเนี่ยมันก็หายไปตั้ง500 บาทอันนี้ก็เป็นแนวคิดนะครับ ในคู่มือเนี่ยก็จะเป็น ทั้งวิชาสายงานสัสดีสายงานทั่วไปเริ่มตั้งแต่แนวข้อสอบแบบปูพื้นฐานให้น้องๆได้สร้างความเข้าใจภาพรวมของสายงานนั้นๆก่อนแล้วก็จะมีสรุปเนื้อหาสำคัญจากนั้นก็จะเป็นข้อสอบหลากหลายมิติบ้าง นะครับมีทั้งแบบเติมคำเพื่อสร้างระบบการจดจำแบบละเอียดมีทั้งข้อสอบชุดพิเศษรวมๆแล้วข้อสอบนี่หลายพันข้อมากให้น้องได้ฝึก นะครับก็จะมีสายงานสัสดีแบบเล่มก็ 1,200 แบบไฟล์ก็700นะครับราคาก็ทิ้งกัน500สายงานทั่วไปก็เหมือนเดิม สุดท้ายโปรโมชั่นพิเศษใครที่ซื้อเฉพาะแนวข้อสอบก็จะได้คอร์สติวมูลค่า590 บาท นะครับ คอร์สติวเนี่ยก็คือจะถูกน้องจะถูกเข้าไปอยู่ในกลุ่มไลน์พิเศษด้วยเป็นการฝึกในรูปแบบใหม่ ในโปรแกรมการสอบรูปแบบใหม่สอบจับเวลาเสมือนสอบจริง น้องจะมีวิธีการคิดที่รวดเร็วน้องจะสามารถควบคุมเวลาการสอบในแต่ละข้อ และน้องจะไม่เกิดความประหม่าเกิดความตื่นเต้นจะทำข้อสอบได้ทันเวลานะครับอาจารย์จะมีการติวสดให้ก่อนแล้วจากนั้นก็สอบ นี่คือโปรโมชั่น เพียง100ท่านแรกเท่านั้นนะครับ หมด100ท่านก็ไม่ได้แล้วเพราะกลุ่มไลน์บรรจุได้แค่100คน เห็นไหมครับโปรแกรมแบบใหม่ สุดท้ายกลุ่มไลน์หลายๆคนสอบมาหลายปีแล้วแต่ทำข้อสอบไม่ทันสักทีเป็นยังไง หรือว่ามีความเข้าใจไม่ถูกต้องอ่านแต่แนวข้อสอบแล้วก็ถามตอบถามตอบครั้นเวลาไปเจอข้อสอบเขาสับขาหลอกเขาหลอกล่อเขาพลิกไปพลิกมาแล้วก็ไปไม่เป็นเพราะฉะนั้นหลายๆคนอาจจะมีตำราอาจจะมีอะไรแล้วอยากจะลองเข้ามาทดสอบการฝึกการคิดเร็วด้วยเครื่องมือรูปแบบใหม่ของอาจารย์ ฝึกแล้วสนุกฝึกแล้วมีสมาธิฝึกแล้วลดความประมาทได้ก็ลงทะเบียนได้ราคา590 บาทอาจารย์จะติวทุกวันพุธและวันพฤหัสไปจนถึงวันก่อนสอบนะครับรับรองว่าคุ้มมากเดือนกว่าๆเนี่ยคุณเข้ามารับการติว2วันพุธพฤหัสเข้ามารับการติวในวิชาพื้นฐานน้องจะได้หลักการเลยคำตอบที่ไม่ใช่คนนี้ตัดทิ้งบาลีสันสกฤตสมาสนธิมันยากภาษาอังกฤษฝึกยังไงศาสนาต้องจำแบบไหน น้องจะได้รับเทคนิค ที่แบบม้ามืดได้รับ นะครับซึ่งทั้งหมดนี่ ก็คือ รูปแบบ ผลิตภัณฑ์เตรียมตัวสอบนายทหารประทวนคุณวุฒิปริญญา ในรูปแบบการ ปรับเปลี่ยนการคิดคะแนนแบบใหม่ในปี 2567 คะแนนลดลง เวลาในการสอบก็จะลดตามไปด้วย เพราะฉะนั้นเก่งไม่กลัวกลัวคิดไม่ทันการฝึกเพียงมิติเดียวยังไม่เพียงพอต้องมีรูปแบบการฝึกที่มันหลากหลายมาเป็นเครื่องช่วยฝึกนะครับสนใจก็ติดต่ออาจารย์ปุญได้สวัสดีครับ